เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ตอนนี้เกิดเสียงอะไรไม่รู้นะครับ
อุ๊ย
อุ้ย
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์จริงครับ
อันนี้รถดับนะครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้ต้องวิ่งก่อนนะฮะเพราะว่าสถานการณ์เขาจริงจังมากนะครับทุกคน
ทำไมมันมีเสียงระเบิดด้วย
ผู้บาดเจ็บอยู่นี่
เนี่ยเห็นผู้บาดเจ็บ
นอนนิ่งเลยนะ
หลายๆคนนะครับในไม่ว่าจะเป็นโซเชียลในสังคมตอนนี้ ต้องการมากเลยอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
อยากจะเห็นคือหน้าจริงของพี่ในรายการนี้เขาจะสามารถเปิด ทั้งรายการเลยได้ไหม
ทั้งรายการ
ครับ โอ้โห หล่อหล่อเหลาเหมือนกันนะครับ
ครับ
เราอยู่กับรายการ One Day with เหมือนเดิมครับผม เรามาอยู่กับกู้ภัยหนึ่งวันวันนี้เราก็อยู่กับ พี่
อ่าชื่อธีรวัฒน์ชาวเจริญนะครับชื่อเล่นชื่อเบิร์ตครับผม
อ่า พี่เบิร์ดนะครับเราก็จะมาเป็นกู้ภัยหนึ่งวันซึ่งจริงๆกู้ภัยผมเคยทำมันบ่อยแล้ว
ครับ ครับ
เมื่อประมาณสองสามปีที่แล้วก่อนโควิดอะไรเงี้ยยุคนี้กู้ภัยก็แบบพัฒนาไปเยอะมากวันนี้เราก็จะมาดูว่ากู้ภัยน่ะหนึ่งวันทำอะไรบ้างครับซึ่งมันก็จะรายละเอียดเยอะเนาะเราก็เลยมากันที่โครงการสิงห์อาสาอบรมกู้ชีพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญด้วย
ครับสวัสดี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 ครับ ครับอาจจะเคยเห็นผมบ่อยนะครับตาม ช่องต่างๆในสื่อออนไลน์อะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกัน
ก็ดีครับวันนี้เราจะได้แบบมีความรู้เรื่องของการ
ใช่
ควบคุมจับกุม
ไม่ใช่ <laughs> เรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเบสิกการเอ่อการเป็นอาสากู้ภัยอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเคผมขอมาเป็นกู้ภัยหนึ่งวันได้ไหมครับ
ได้ครับผม
การกู้ภัยของเราก็พัฒนาไปเยอะมากไหมครับ
ก็พัฒนาจะอัปเดตอัปเดตทุกๆสี่ทุกๆสี่ปี หรือว่ามีการอบรมทุกๆปีเงี้ยครับเพื่อฟื้นฟื้นฟูความรู้เก่าเนี่ยครับ
อ่า อ่า โอ้ยแล้วยิ่งเป็นโครงการของสิงห์อาสาด้วยก็จะแบบเครื่องไม้เครื่องมือความรู้เยอะหน่อย
อ๋อครับ ครับ
ค่อนข้างจะใหม่หน่อยแล้วก็ครบแล้วก็ advance หน่อย
ถ้าคนเจอคำว่าหลักสูตรเนี่ยแล้วยิ่งเป็นโครงการอบรมอะไรเงี้ย มันก็จะดูน่าเบื่อแต่วันนี้ผมเห็นแล้วว่ามันมีเคสจริง
ใช่คือเป็นการจำลองที่เป็นเหตุการณ์จริง
อ่า
เหตุการณ์จริงที่แบบว่าเราจะเจอบนท้องถนน
เป็นหลักสูตรหนึ่งที่แบบจะเพิ่มศักยภาพความรู้ของพี่ๆกู้ภัยเนี่ยได้แบบครบครันมากเลยไม่ควรพลาดเลยนะ
ใช่ครับผม
ไม่ควรพลาดเลย
ใช่ครับ
ไม่ไม่ควรพลาดเลยครับเพราะ
ถ้าแบบพลาดนี่เป็นไงพี่
พลาดก็
ถ้าพลาดก็
ต้องรอรอบ
ถ้าพลาดก็พลาดถ้าพลาดก็พลาดดิ
พลาดพลาด
คือถ้าพลาดก็มาปีใหม่เพราะทางสิงห์อาสาเขาจัดทุกปี
ใช่ครับ จัดทุกปีครับใช่ครับ
เดี๋ยวเรานั่งรอเคสก่อนถ้ามีเคสเราไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมลองเป็นเด็กฝึกหัดดู
นะ
อ่าโอเคได้ครับผม
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวพาพี่
ขอบคุณมากครับก็รบกวนด้วยครับ
ไปเปลี่ยนชุดก่อนให้เป็นกู้ภัยกัน
อ่าได้ครับ ตอนนี้ก็เป็นงานอาสาไหมครับหรือว่าเป็นงานของของที่โรงพยาบาล
คือมันเป็นมันเป็นงานของของโรงพยาบาลต้องบอกก่อนศูนย์กู้ชีพนเรนทรนะครับเป็นที่ริเริ่มเรื่องแรกเกี่ยวกับด้านฉุกเฉินภายนอกโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็จะมีการอบรมหลักสูตรต่างๆแม้กระทั่งปั๊มหัวใจอะไรเงี้ยครับที่เห็นฮิตๆกันเยอะๆคนก็จะไปสนใจที่ไปเรียนที่ที่โรงพยาบาลนี่ก็มีเยอะ
ครับ
สำหรับฐานการฝึกหลักๆนะครับจะประกอบไปด้วยการประเมินสถานการณ์ความปลอดภัยการประเมินผู้บาดเจ็บขั้นตอนการตรวจหาและช่วยเหลือภาวะคุกคามชีวิตเช่นภาวะฉุกเฉินระบบทางเดินหายใจการทำหัตถการการช่วยชีวิตเช่นการถอดหมวกกันน็อกการใส่เฝือกการห้ามเลือดจนไปถึงการเคลื่อนย้ายและส่งต่อที่ถูกต้องเพื่อลดการเสียชีวิตและพิการ โดยที่มีวิทยากรจากศูนย์กู้ชีพนเรนทรมาทำการฝึกให้ครับ
เอาผมถามแทนทุกคนผมว่าคนสงสัยเยอะ กู้ภัยเขาทำอะไรได้อะไรบางคนเขาเขามาทำเป็นเหมือนแบบผมเห็นมันเหมือนเป็นอาชีพหลักเลยเขาได้เงินเดือนมาแล้วไม่งั้นเขาเอาเงินที่ไหนกินใช้อะไรพี่
ไม่ได้เงินเดือนนะ
ไม่ได้เงินเลยจากกู้ภัยอันนี้คือทุกคนที่มาทำคือทำด้วยอาสาล้วน
ใช่ ใช่ครับอาสามาด้วยใจครับเหมือนอย่างผมผมเนี่ยครับผมก็ มีธุรกิจส่วนตัว
ๆ
นะครับก็เวลาเราว่างตอนเย็นเนี้ยเราขายเราทำงานเสร็จแล้วเราตอนเย็นเราก็มาจอด
อ่าฮะ
standby
พี่ทำธุรกิจอะไรครับ
อ๋อเหรอ
ขายหมูสดครับ
ขายหมูสดแต่กับกู้ภัยนี่มันคือคนละอย่างกันเลยนะ
ใช่ครับก็จะอยู่ประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยครับถ้ามันไม่มีเคสเราก็กลับเข้าบ้านนอนถ้าเกิดเขาจะแจ้งเหตุมาอีกทีก็คือช่องทางไลน์บางคนที่เขา
มา
แบบประสบอุบัติเหตุเนี้ยเขาก็ต้องการความช่วยช่วยเหลือ เรามีความรู้เรามีเวลาเราก็ออกไปทำไปช่วย
อืม
พี่ทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
เราช่วยเขาไปแล้วเนี่ย
อ่า
เราเห็นเขาได้กลับไปหาครอบครัวเขา
อืม
เขาได้มีรอยยิ้มไม่จำเป็นต้องเป็นเงินไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของแค่คำขอบคุณเราก็มีความสุขนะพี่
อืม คือทุกคนในในเอ่อโครงการไม่ว่าจะอาสามูลนิธิอะไรทุกคน mindset จะประมาณนี้หมดเลยใช่ไหมพี่
เหมือนกันทุกทุกหน่วยทุกหน่วยงาน
ใช่เพราะเพราะผมไม่เคยเห็นเลยนะที่ออกสื่อแล้วแบบว่าเฮ้ยแบบว่าจะมาขอคำขอบคุณจากคนที่เอ่อผู้ประสบเหตุอะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบเขารถล้มเขาอะไรอยู่ไปเฮ้ยขอบคุณผมหน่อยดิไม่มีนะ
ส่งเคสส่งเวรให้โรงพยาบาลเสร็จผมก็กลับเลย
หรือรอมันไม่รอ
ไม่
ต่อกลับเลย
แบบแบบไม่รอให้เขาตื่นมาเพื่อขอบคุณเราไม่มี
ไม่
กลับเลย
ประมาณสักเป็นปีอ่ะ
นะ
อ๋อ
เขากลับมา
พอเขามาไม่ใช่เราไปใช่ไหม
ไม่ครับเขาเขามา
เขามา
เราไปบอกให้เขามา
ไม่ครับเขามาเอง
เขามาเอง
เขามาเอง
เขามาตามหาเรา
เขาคงแบบซึ้งใจมากเนาะที่แบบว่าครั้งหนึ่งแบบมีคนช่วยชีวิตเขา
แล้วเขาจำนาฬิกาที่ผมใส่
ถึงขนาดว่าจำนาฬิกาได้
ใช่
เปล่าไม่ใช่ของกู <laughs> เอาไปเอาไปทำไม
ก็
ทวงคืน
ไม่ใช่
หลุด
คือหมายถึง
หลุด
หมายถึงว่าช่วงช่วงที่เขายังมีสติอยู่เขาจำ
อ๋อโอเค
ใช่ใช่
ได้ว่าพี่ใส่อะไรเขาเป็น
โอเคเขาจำได้เขาจำได้
เขาเขาจำได้เพราะว่าเราก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเราแนะนำตัวก่อน
คนยังไง
แต่ไม่ใช่แบบไม่ใช่เคสเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ได้พี่
ที่เราไปรูดเขามา
คือคือแบบว่า
อ๋อครับ
เราจะเข้าเราเข้าไปเราแนะนำตัวก่อนพี่ครับพี่ครับผมเป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูมาช่วยพี่
ฮะ ฮะ ฮะ
พี่ไม่ต้องตกใจนะครับ
ครับ
พี่ทำใจไว้ดีไว้นะครับเดี๋ยวเราจะช่วยพี่ออกไปเขาก็จะจำเขาก็จะจำเขาก็จะไปสืบหาจากจุดใหญ่ๆจุดกว้างๆแล้วก็ขยับลงมาจุดเล็กๆจนเจอเราเอากระเช้ามาให้เรา
อืม ครับ อ่า อ๋อมาขอบคุณมาอะไรอย่างงี้เนาะให้กระเช้า
ใช่แค่แค่ ครับผม
ตกใจไหมที่แบบเฮ้ยปกติมันแบบไม่ค่อยมีเคสอย่างงี้ถูกไหม
ใช่ครับก็รู้สึกรู้สึกแบบตื้นตื้นตันใจในในในการช่วยของเรา
อ่า
คือหลายๆคนก็อยากจะแบบมาช่วยเหลือคนบ้างพอฟังจากพี่ครับถ้าเขาจะเริ่มช่วยคนต้องทำยังไงบ้างครับใน
ก็ถ้าเกิดคนที่มีเวลา แล้วมีใจที่จะรักจริงๆ
ครับ
เราก็มาสมัคร
ครับ
มาสมัครเป็นอาสากู้ภัย นะครับตามจุดไหนๆก็ได้ไม่ว่าใครจะอยู่จังหวัดไหนใช่ครับก็
คือสมัครได้เลย ไม่ต้อง
สมัครยังไงพี่แบบมันต้องกรอกอะไรป่ะหรือว่าแค่แบบเข้าไปขอเขาบอกพี่ผมจะทำเงี้ยเหรอฮะ
ก็เขาแต่ละหน่วยงานเขาก็จะมีใบสมัครเก็บเอกสารกู้ภัยทุกพื้นที่เลยทุกจังหวัดก็จะมีการ test test ก็คือการปฐมพยาบาลเบื้องเบื้องต้นมีการ test การสอน
ครับ อ่า
สอนสอนให้คุณได้มีความรู้รู้เบื้องเบื้องต้นนะเพราะว่า
อ่า
ครับ
เพราะว่าก่อนที่คุณจะช่วยคนอ่ะคุณก็ต้องมีความรู้
พี่ผมสงสัยตอนแรกพี่เป็นป่ะแบบพวกอะไรพวกเนี้ยเป็นป่ะหรือว่าเราหัดมาเรื่อยๆแล้วกลัวไหมตอนแรกเจอเลือดเจอนู่นเจอนี่อะไรเงี้ย
ไม่เป็นเลยครับเคส เคสแรกที่เจอเป็นวอสี่สิบเป็นเป็นรถชน
ฮะ
รถชน มอไซค์ชนมอไซค์
ฮะ
อืม
อ่าแล้วเขาก็เมา
ฮะ
เมาอะไรนี้เขาพวกอาหารเนี่ยสำลักออกมา
เฮ้ย
เรายืนดูแต่เราไม่สามารถช่วยอะไรได้
อย่างอย่างพี่เนี่ยคือมีประสบการณ์เคยอยากช่วยคนแต่ช่วยไม่เป็นไม่มีความรู้อะไรเงี้ยแล้วก็มาสมัครกู้ภัยแล้วก็จะมีโครงการแบบนี้อย่างวันนี้ที่เรามา
ครับ
เป็นโครงการที่แบบว่าเหมือนให้ความรู้ฟรี
ใช่
สำหรับคนที่แบบมีใจอยากจะช่วยคนจริงๆเป็นหลักสูตรกู้ภัยที่แบบว่า
ครับ
เขาจะอบรมให้กับกู้ภัยทั้งประเทศทั้งประเทศอยู่แล้วที่เป็น
ใช่ ใช่ครับก็
อ่า
เครือข่ายของสิงห์อาสา
อ่า
ใช่ครับเป็นเครือข่ายก็คือเอากู้ภัยทุกๆพื้นที่ ทุกๆจังหวัดเข้ามาฝึกอบรมเป็นหลักเป็นหลักสูตรที่ฟรี
อ่า พี่ พี่คิดว่าดีไหมโครงการ
ครับ
ดีมากครับ
อย่างนี้ เพราะว่าอย่างพี่ก็แบบอยากจะได้ความรู้ไปช่วยคนอยู่แล้ว
ถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้มีปีละสองสามครั้ง
อืมก็คือจริงๆใครก็สามารถสมัครได้เลยถ้า
จะได้ ไปสมัครกู้ภัยแล้วก็มาเข้าโครงโครงการนี้มาเรียน
ฟรี
มาเรียนเรียนฟรี
มีข้าวให้กินมีน้ำให้กิน
มีข้าวให้กินมีน้ำให้ให้ดื่มมีที่พักให้นอน
โอ้โหโครงการแบบ
ครับ โหดีนะ
คือให้ให้ให้เยอะมาก
support ทุกอย่าง
คือถ้าทุกคนในประเทศทำเป็นมันลดการสูญเสียได้เยอะมากเลยนะ
ใช่ พี่ลองคิดดูถ้าถ้าเรามีกู้ภัยสักเจ็ดสิบล้านคนอย่างเงี้ยสมมติว่าเกิดเหตุทีนึงเงี้ยเราก็ไปกันหมดเลย
อืม ใช่ ไม่ต้องมีใครช่วยใครแล้ว <laughs> ก็ช่วยตัวเองกันไป
ไม่ต้องเป็นกู้กู้ภัยก็ได้เราก็ช่วยได้ support
คนสามารถช่วยกันได้
support ไปเรียน
เหตุเล็กๆน้อยๆเราช่วยได้นะ
บางครั้งเราอยู่ข้างนอกเราเจอคนอื่นประสบเหตุเราช่วยได้
ไอ้พวกเวลาเรากินลูกอมหรืออะไรเงี้ย
ฮะ
มันมีข่าวที่ติดคอบ่อยมากถูกไหมครับ
อ๋อที่ต้องใช้วิธีการ
เขาเรียกโอบโอบกระแทก
โอบกระแทก
ใช่
ครับผม
มันทำเองได้ไหมพี่สมมติว่าเราติดคอเงี้ยอ่ะสมมติผมไม่มีอะไรเลยผมไม่มีคนช่วยทำเองได้คือไงกระแทกแบบกระแทกลิ้นปี่เงี้ยเหรอ
ได้ เก้าอี้ ใช่ครับพี่ก็ย่อ
ฮะ
ย่อ
อย่างนี้พี่พี่พี่
อ๋อย่ออย่างนี้
แล้วก็กระแทกตัวเอง
ฮะ
กระแทกแรงๆอย่างเงี้ยครับคือถ้าเราผมหายใจผมใจไม่ออกผมมีเวลากี่นาทีพี่
ก็สี่นาที
กระแทกเข้าตรงไหนพี่ตรงลิ้นปี่เงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับเรากระแทกไปถ้ากระแทกไม่ออกก็ก็ต้องร้องขอความ
ไม่พี่แล้วแบบเราทำอย่างนี้เองไม่ได้เหรอหรือแบบกระแทกเองได้ไหม
ก็ ไม่ไม่ได้ลักษณะการโชกมันมันมันน้อยถ้าเป็นแบบว่ามีผู้ช่วยเหลือเราก็วัด
ไม่ออกเหรอ
อ๋อนี่คือกรณีที่มีคนมาช่วยเหลือถ้าเราไปช่วยเหลือคนอื่นก็คือ
ครับ อ่า
วัดอย่างนี้
ครับ
วัดจาก จากสะดือ
จากสะดือขึ้นมาอย่างนี้
ครับผม
อ๋ออยู่ตรงประมาณนี้
มันจะอยู่ระหว่างกลางพอดี
อ่า ครับ
อ๋อ
อ่า
เราก็กำกำ
โอเค
แล้วก็โน้ม
ก็กระแทกแรงๆปุ๊บเลย
ครับโน้มโน้มโน้มตัวพี่ไปมาก็แค่
กระแทกเลย
แต่ว่าอย่างนี้พี่แต่แต่ว่าอย่างนี้พี่ตายแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่ตามนี้อ่าโอเค
ตอนเนี้ย
ตาแกบอดแล้ว คือคือเราเรา
ต่อ
ถ้าถ้าเกิดเป็นการสอนอ่ะเราเราจะไม่เราจะไม่ทำแรง
ครับอ่าครับ
ก็หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อเรื่อยๆเลยใช่ไหมพี่
แล้วแล้วเราเราก็มาชะโงกดูว่าออกไหมอย่างเงี้ยครับถ้าไม่ออกเราก็ทำ
อืมครับ
ตอนนี้
เฮ้ยพี่มีเหตุมาแล้วพี่ปะ
เหมือนตอนนี้
เหมือนกำลังจะมีเหตุครับเดี๋ยวเราไปออกเหตุกัน
ใช่ใช่ไหมพอเขาให้สัญญาณแล้ว
ใช่ครับ
โอเคครับ
อ๋อแล้วเราต้องไปเลยป่ะครับพี่ไปเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับผมเชิญครับ
ก็นี้เป็นเหมือนสถานการณ์จริงนะทุกคน
รอ รอ
อันนี้ก็คือเราจะไม่เล่นแล้วนะตอนนี้คือเป็นสถานการณ์จริงนะทุกคนหมอป้าสวัสดีครับ
เดี๋ยวก็จะไปคุยอ่ะ
ชิ้นในเลยพี่ หมอชิดเตาปูน หมอชิดอนุสาวรีย์
เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ตอนนี้เกิดเสียงอะไรไม่รู้นะครับ
โอ๊ย โอ๊ย
อุ้ย
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์จริงครับ
อันนี้รถดับนะครับ
ใช่ครับผม
อ๋อคือถ้าเราเร่งแรงไปรถก็อาจจะดับได้
อ๋อ เพราะนี่สถานการณ์จริงหมดเลยนะเนี่ยตอนนี้
อุ้ยเสียงอะไรทุกคน
ทุกคนครับก็อันนี้ผมไม่เคยเจอมาก่อนนะฮะตอนนี้สถานการณ์กำลังแบบคือเรียกว่าเขาซ้อมเหมือนจริงเลยเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
สวม
ตามมาแล้วนะฮะ
สวมแมสเรียบร้อยนะครับสวมแมส
สวมไม้เรียบร้อยนะครับอ่าต้องสวมแมส
เพราะว่าเพราะว่าเราออกไปเราอาจจะไปเจอพวกสารคัดหลั่งถ้าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ก็จะเป็นแบบนี้ save ตัวเอง
อ๋อคือต้อง save ตัวเองไว้ด้วย
แต่ตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยพี่
ไม่ใช่มันแมสมันบังแมสมันบัง
อ๋อเหรอ
มีคนล้มอยู่นะฮะ
แจ้งเรามาก่อน
เฮ้ยมาแล้วว่ะ เฮ้ยพี่แล้วเราทำไงพี่ตอนนี้สถานการณ์โอเคไหมอะ
มีมอไซค์ล้ม
เราออกไปเราก็จะคอยดูสถานการณ์นะครับว่าเราจะดูว่า
เฮ้ยมี
โอ้ยมีคนแบบบาดเจ็บด้วยเราต้องลงไหมครับ
ควันด้วย
ลงลงครับเดี๋ยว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 เขามาเปิดครับ
ยังไงพี่ ลุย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 
เออ
ลุยลุยลุย ตอนนี้ต้องวิ่งก่อนนะฮะเพราะว่าสถานการณ์เขาจริงจังมากนะครับทุกคน
ทำไมมันมีเสียงระเบิดด้วย พี่กู้ภัยก็เตรียมอุปกรณ์ลงมานะฮะ
อ่าโอเค
ทำการเตรียมพร้อมเราก็ไม่อยากจะไปขัดขวางการปฏิบัติมากมีเตรียมอุปกรณ์ที่เป็นแบบกระเป๋าพยาบาลนะครับ
ครับ ผู้บาดเจ็บอยู่นี่
นี่เห็นผู้บาดเจ็บนะครับ
นอนนิ่งเลยนะ แต่ยังหอบๆอยู่เลยนะ ยังหอบๆอยู่เลยนะ
อ๋อตอนนี้ต้องรอรอการตัดกระแสไฟฟ้าแล้วก็รอดับเพลิงให้เรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะเข้าไปได้นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเข้าไปเลยนะเพราะว่าอันตรายนะครับ
นี่ครับแล้วคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่คืออาสาทั้งหมดเลยนะฮะ
นี่นะครับเราอยู่ทีมไหนเนี่ย
นี่คืออาสาจริงนะครับที่เขามาเข้าค่ายอบรมนะฮะวสองวสองตรงนี้เหตุการณ์กำลัง กำลังโอเคแล้วมีทีมเข้ามาช่วยสมทบแล้วสองทีม
เราต้องไปดูเหตุการณ์หน่อยไหมอันนี้ ตอนนี้เป็นการอุ้ม
พี่ครับ
ผู้หมดสติออกมาครับจากรถก่อนนะครับ
นี่ครับ
ตีเทา
อ๋อนี่คือเราปล่อยไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตีตีเทาไว้ก่อน
พอมี
ตอนนี้สถานการณ์ ก็ ก็ทีมมาเข้าสมทบแล้วก็โอเคแล้วมีคน เข้ามาช่วยผู้ประสบเหตุ
อันนี้คือเป็นการทำอะไรครับ
แล้ว
อ่าตรงถุงพลาสติกนี่คืออะไรครับ
เป็นการ
ก็คือปิดแผล
โอ้ย
save คอไว้นะครับ
อืม อ๋อนี่ก็มีเช็คเบื้องต้นก่อนด้วย
ตัวเย็นครับเหงื่อแตกครับผม
ใส่คอล่านะครับ
ไม่เป็นไรพี่ทุกคนพร้อมมาช่วยพี่แล้ว ไม่เป็นไรนะพี่ ผมอยู่ตรงนี้พี่
คือรู้
อ๋อคือต้องประคองศีรษะเขาไว้อย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ การ
เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนเผื่อมีกระดูกตรงไหนหักใช่ไหมพี่หรือว่ามันยังไงนะ
ใช่ครับ
แล้วตรงขานี่คือทำอะไรอยู่ครับ
อ่าครับ
ก็มันเป็นแผลกดคอนโซลกดทับ
ครับ
เราก็จะ
อ๋อ
ขึ้นทูริเก้เพราะว่าเราเราไม่ให้เลือดเลือดเสียมันตอนที่เราทางออกมาหรือว่าคายคายออกมาไม่ให้มันทับเนี่ยพอยกขึ้นไปแล้วอ่ะเลือดมันจะเลือดเสียมันจะย้อนกลับมาขึ้น
อืม ครับ ครับ ครับอันนี้
อ๋อ
มาที่หัวใจ
อันนี้เป็นการจำลองสถานการณ์นะฮะ
ครับผม
ผู้ป่วยคือตอนนี้พูดไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
พูดได้พูดได้
อ๋อ
ปกติเราต้องประคองไว้งี้ถึงแบบตอนไหนพี่
ตอนออกจากรถเลยครับ เราจะปล่อยได้ทีก็คือใส่คอล่าแล้วก็มูฟออกจากรถเนี่ยครับ
อ่าครับ อ่าครับอย่างหูตรงนี้นี่เขาจะหูเขาจะไม่เป็นไรเหรอพี่แบบหูทับหูเขา
เพื่อจะทาง
หูเขาทับอยู่อย่างเงี้ยเป็นไรไหมหรือว่าไม่เป็นไร
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เหรอครับ
ไม่ใช่ <laughs> พี่มาถามอะไรเรื่องหูเนี่ย
ไม่ไม่ไม่อันนี้ผมอันนี้อันนี้ผมสงสัย
อ๋อ
แบบหูเลือดไม่เดินหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อคือกระดานที่แบบเราเห็นมีรูๆอย่างเงี้ยมันคือที่เอาไว้ใส่เชือกนะครับ
ครับ
คล้องเชือกเพื่อไม่ให้แบบว่าผู้ป่วยขยับเขยื้อน
เป็นการดามกระดูกต้นคอค่ะ
ครับ
อ๋อ
ลดการพิการเนาะต้องต้องให้ผู้ป่วยขยับให้น้อยที่สุด
อืมครับ
อ๋อคือดามกระดูกต้นคอไว้
ใช่แผ่นอันนี้ก็คือแผ่นกระดานขนาดขนาดยาวก็คือดามได้ทั้ง
อ๋อ
ครับ
ตัวเลย
คือถ้ากระดูกต้นคอขยับปุ๊บอาจจะพิการได้เลยแล้วก็ต้องมัดมือด้วย
คือมันต้องมัดแน่นงี้เลยเหรอครับอ๋อครับ
เพราะบางทีคนไข้ไม่รู้สึกตัวเนี่ยเขาอาจจะปัดไปมาได้
อ่า
อ๋อ
อ๋อเราก็เลยต้องมัดไว้เลย
คือการช่วยเนี่ยก็ต้องช่วยให้แบบถูกต้องนะครับไม่งั้นอาจจะทำให้คนไข้ยิ่งเกิดความบาดเจ็บมากขึ้นกว่าเดิมอีกถ้าเราเคลื่อนย้ายไม่ถูกต้องนะครับ
ตอนนี้รถมาแล้วนะฮะ แต่ เออแต่ไว้ก่อน เดี๋ยวช่วย อ่ะช่วยช่วยช่วย แจ็คปิดเลย
เมื่อกี้นี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบจำลองเหตุการณ์จริงขึ้นมานะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแล้วพี่เบิร์ดก็แบบทำงานจริงเลยนะจิตวิญญาณของกู้ภัยก็คือ ลงไปทำงานจริงไม่ได้คุยกับกล้องเท่าไหร่เมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับพี่
อ่าเหตุวอสี่สิบระหว่างรถยนต์นะครับรถยนต์ส่วนบุคคลกับรถมอเตอร์ไซค์ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดหกราย
หกรายเลยครับ
ตรงหญ้าตรงนึงตรงในรถคนนึงตรงมอไซค์คนนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือกู้ภัยแบบเร็วมากคือมองเห็นหมดเลย
พี่แล้วแบบเขาแบ่งกันยังไงหรือว่าแบบเอ้ยสองคนนี้ไปคนนี้สองคนนี้ไปช่วยคนนี้หรือว่าเรากรูไปช่วยทีละคนทีละคน
เราจะดูจากอาการผู้ได้รับบาดเจ็บที่ว่า
ฮะ
เราเขาจะรอด
ฮะ
ถ้าคนที่ว่าไม่น่ารอดละต้องปล่อยไว้ก่อนเราเอาคนที่รอดถ้าเป็นอุบัติเหตุหมู่นะครับถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุหมู่นะเราต้องไปเลือกกับคนเจ็บที่ว่ามีอาการวิกฤตที่สุด
ฮะ ประเมินยังไงพี่ด้วยสายตาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออย่างเมื่อกี้ที่มีฉากที่พี่แบบเอาคนออกมาจากรถแล้วคนนั้นก็ปล่อยไว้ก่อน
ใช่
ฮะ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าคนนั้นอ่ะเราตีแล้วว่ามันต้องเป็นเทาแน่ใกล้จะแล้วแล้วสถานการณ์ตรงนั้นมันไม่ปลอดภัย
เสี่ยงที่จะเสียชีวิตแล้ว
ใช่ ใช่ครับผมแล้วตรงพื้นที่ตรงนั้นมันไม่ปลอดภัยอย่างที่เห็นว่ามีระเบิดมีเสียงมี
ครับ อ๋อครับ
อ๋อ
อะไรตุ้มปังปังเนี้ยมันคือพื้นที่ไม่ปลอดภัยละเราจะไม่
ฮะ ฮะ
ซี พี อาร์
จะไม่ ซี พี อาร์ ตรงนั้นก็คือต้องย้ายมาก่อนเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กู้ภัยนี่เหมือนเป็นปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ advance นิดนึง
ใช่
จริงๆควรเรียนรู้นะเพราะอย่างเรื่องขยับตัวเรื่องง่ายๆอย่างเงี้ย คนธรรมดาเผลอๆไปขยับตัวผู้ป่วยก็คือพิการเลย
ใช่
ถือว่าโครงการนี้ดีนะ แล้วถ้าใครอยากจะเข้าโครงการนี้บ้างอะครับ
ติดต่อสิงห์อาสา
ครับ
อ๋อ
ครับก็ติดตามเพจเพจสิงห์อาสา ครับเขาจะมีการประชาสัมพันธ์เรื่อยๆ
ถ้าเป็นกู้ภัยอยู่แล้วเนี่ย ให้ติดต่อต้นสังกัดได้เลย ทางแบบหน่วยของกู้ภัยนั้นๆนะ ก็จะติดต่อมาที่สิงห์อาสา ซึ่งสามารถส่งเข้ามาร่วมได้ฟรีนะครับ ใครที่ไม่ได้เป็นกู้ภัยก็ติดต่อไปที่กู้ภัยเลย หน่วยกู้ภัยใกล้ๆบ้านท่านนะครับ เพื่อที่จะสมัครเป็นกู้ภัยเบื้องต้นก่อน แล้วก็มาเข้าร่วมสิงห์อาสาได้ นอกจากนี้ก็ยังมีโครงการอบรมหลักสูตรกู้ภัยอื่นๆอีกนะครับ ที่แบบพี่ๆกู้ภัยเนี่ยห้ามพลาดนะครับ หลักสูตรฟรีเหมือนกัน คือในวันนี้เนี่ยมันเป็นโครงการหลักสูตรที่เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เกี่ยวกับการกู้ชีพ จริงๆสิงห์อาสายังมีหลักสูตรแบบอื่นด้วย เป็นหลักสูตรที่เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไฟไหม้ใช่ไหมครับ โดยที่เขาไปร่วมมือกับคณะแพทยศิริราช และก็ยังมีอีกหลักสูตรหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เป็นหลักสูตรกู้ภัยทางน้ำ
ทางน้ำใช่
ที่ร่วมกับหน่วยซิลเลยนะ
ฮะ
เย็นเลยนั้น
อืม
อยู่กับหน่วยซิล
อาจจะหนาวถ้าเป็นกลางคืน
โอเคก็
แต่แต่ว่าก็น่าจะเสี่ยงกว่าข้างใน
ติดตามกันได้นะครับ ทางช่องทางของสิงห์อาสา
ครับ ครับ
ซึ่งผมก็อยากจะมาอีกนั่นแหละ
อืมพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
พี่เป็นกู้ภัยจากที่ไหนครับ
เป็นอยู่ปราจีนครับ
พี่เป็นกู้ภัยมากี่ปีแล้ว
เจ็ดปีแล้วครับ
ประมาณสามปีค่ะ
สามปีแล้วเหรอนี่เราเป็นตั้งแต่อายุ
ค่ะ สิบห้าไหมสิบสี่สิบห้า
อ๋อพี่มีอาชีพอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับมีอาชีพเป็นของตัวเองครับก็ค้าขายทั่วไปครับ
กลางวันค้าขายกลางคืนก็ตั้งแต่เย็นก็มาทำกู้ภัย
ใช่ ก็ไม่ที่ที่ที่นี่มันจะไม่ต่างจังหวัดมันจะไม่เหมือนกรุงเทพครับ
ครับ
ก็คือกู้ภัยมันจะไม่มีเวลาเปลี่ยน ถ้ามีเหตุก็คือเราไปตลอด
ขายของอยู่แบบบ่ายสองก็ต้องไป
ไม่มันจะเป็นเวลาว่างของเราเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อ๋อ
เรียนอยู่ค่ะขึ้นขึ้นมหก
อ๋อ อ๋อ ขึ้นมหกแล้ว ทำไมเราถึงมาเป็นกู้ภัยอะครับ
ความชอบเลยค่ะความชอบส่วนตัว
แล้วทำไมถึงแบบมาทำอะไรที่มันไม่ได้เงิน
เราเราคิดว่าที่เราได้มามันพอแล้วครับ แล้วก็
อ๋อ
สามารถช่วยเหลือได้
แล้วครอบครัวเขาเข้าใจเราไหมหรือเขาน้อยใจไหมว่าเอ้ยไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยหรืออะไรอย่างงี้ไม่
บางสิ่งบางอย่าง แรกๆก็อาจจะมีแต่หลังๆก็เหมือนจะสนับสนุนเราด้วยครับ
เชื่อแล้วพี่ชีวิตมีมีความสุขมาก
คือคือตอนนี้พี่ถือว่าพี่ happy แล้ว
ก็โอเคแล้วครับ
แลมโบคันหนึ่งฮอลำหนึ่ง
ก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับแค่แค่เราอยู่ได้กินได้ก็พอได้แล้วครับแล้วก็มีช่วยเหลือสังคมเล็กน้อยอย่างเงี้ย
เราไปเจอจุดที่มันเป็นจุดเปลี่ยนเลยเฮ้ยกูต้องมาทำกู้ภัยแล้วอะไรเงี้ย
ยายอะค่ะยายป่วยแล้วแบบ ไม่รู้แกไม่รู้สึกตัวแล้วแบบ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไงเหมือนกันค่ะ
อือฮึ
มีอะไรอยากฝากบอกถึงคนที่แบบกำลังคิดจะเป็นกู้ภัยไหม
ขอให้ใจรักจริงแล้วมาช่วย
ได้เพื่อนใหม่ได้สังคมใหม่ๆ
ใช่
ได้คนที่มีจิตใจอาสาเหมือนกันมาร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่ ใช่ครับ
เพื่อสังคมที่ดีขึ้นนะพี่เนาะ
ครับ
ก็สำหรับคนที่อยากเป็นกู้ภัยนะคะก็สมัครได้ค่ะแต่ว่าต้องมีใจรักจริงๆ
อืม
นะคะ
สามปีจากที่ผมทำคลิปกู้ภัยล่าสุด
อืม
พัฒนาไปเยอะมากในเรื่องของการกู้ภัยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ความรู้ต่างๆ
อืม
แล้วก็ขอบคุณทางสิงห์ครับ
ครับ
ที่ทำจัดโครงการอย่างนี้เพราะ
อ่า
มันทำให้วงการการช่วยเหลือมันดีขึ้นไปอีก
จริงปลื้มใจนะรู้สึกปลื้มใจแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนทั้งคนที่เขามาทำตรงนี้หรือคนที่ได้ดูคลิปคลิปนี้ว่าเฮ้ยมันมีคนกลุ่มเนี้ยกลุ่มเล็กๆเนี่ยที่เขาพยายามทำอะไรเพื่อคนหลายๆคนอยู่อะไรเงี้ยมันมันมันเหมือนการส่งต่อความดีส่งต่อแรงบันดาลใจเนี้ยให้กับคนอื่นให้เขาอยากทำความดีต่อไป
ครับ
อะไรเงี้ยจริงๆนะจากกลุ่มคนเล็กๆอ่ะมันก็จะค่อยๆขยายไปมากยิ่งขึ้นดูดูตรงนี้ไว้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ
อ่ะ ครับในคลิปนี้ทั้งหมดที่ผมอาจจะมีเล่นไปบ้างหรือว่าอาจจะมีตลกบ้าง แต่ว่าประโยคที่ผมพูดว่าผมขนลุกหรืออะไรเงี้ยหรือผมซึ้งใจอ่ะมันเป็นเรื่องจริงนะผมต้องบอกพี่มันเป็นเรื่องจริงนะที่ผมสัมผัสได้กับคนในกลุ่มนี้ในโครงการนี้ครับ
อืม ใช่ ฮะ
ถ้าใครอยากมาเข้าร่วมโครงการสิงห์อาสาก็มีมีหลายหลักสูตรมากนะครับ
ครับ
ก็ไปติดตามกันได้
คือผมเองไม่ค่อยได้คุกคีกับวงการนี้เท่าไหร่พอมาได้ฟังครั้งแรกเฮ้ยเรารู้สึกเฮ้ยมันคือเรื่องจริงเหรอวะแล้วขนลุกเลยเพราะเมื่อเช้าก็รีบมาด้วย
อ๋อแล้วคน
ห้องน้ำอะไรก็ไม่ได้เข้า ใช่ไหม อืมไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นเฮ้ยมุมมองว่าเฮ้ยมันยังมีคนแบบนี้อยู่นะเว้ยมันยังเป็นความหวังเล็กๆให้ว่าเฮ้ยสังคมที่บางครั้งเราเห็นแต่ด้านแย่ๆข่าวแย่ๆแต่คนดีๆอ่ะ มันยังมีอยู่อีกเยอะเว้ย
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองมุมไหนนึกออกปะมันก็เป็นแบบมันก็เป็นอาจจะเป็นประกายเล็กๆที่แบบทำให้หลายๆคนน่ะอยากที่จะไปทำความดีต่ออาจจะไม่ใช่ในรูปแบบนี้แต่ในรูปแบบต่างๆอ่ะ
ได้
ความดีมันมีอยู่ในสังคมอยู่แล้วแล้วมันจะไม่มีวันหมดไปหรอกผมว่านะ
ครับ โอเคครับพี่เจอกันครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับได้ครับกลับดีๆครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ